ประมาณ10 กิโลครับ เพราะว่าประกาศว่าจะปิดหมู่บ้านก็เลยให้ซื้อ
ทีนี้เบิกเงินอะไรมาช่วยได้ไหม
ครับไปครับหนึ่งสองสาม
เอาแล้วไหนข้าวนายกเนี่ยอ๋ออยู่ข้างหน้า
เรามันนอกสายตาครับ
เปรียบเทียบเลยนะครับ
หลังละ10 กิโล พอดีแล้วข้าวสารมา
ของอำเภอนี้ทางประสานจังหวัด
อำเภอมาพรุ่งนี้ครับ มากับกำนัน ไม่พรุ่งนี้อำเภอ
ชาติถามอยู่ว่าเท่าไหร่
อำเภอเห็นว่าจังหวัดจะของกันเลยกับข้าวกำนันมอบข้าวก็ให้
แกมอบไปเลย
ข้าว ข้าวนะ
กล้องยังอยู่นี่เลยดูไหมว่าซูมซูม
อย่าลืมนะ
ไปเลย นี่มีชาวบ้านหลายๆ นี่ผมตั้งหน้าบ้าน
หน้าบ้านหน้าบ้าน
ลุงแกมา ทุกคนมา ที่แปะอยู่ ที่แปะแล้ว รอเก็บที่สอง
นี่ก็
Mas Bemat lagi lagi ni. Ni depan lagi.